ด็อกซอนเอาแต่คิดไม่ตกเรื่องที่แท็กยกเลิกนัดกับเธอไป ถึงขนาดที่เอามาปรึกษาเพื่อนสาวเลยทีเดียว แต่ในระหว่างทางกลับบ้านจู่ๆด็อกซอนก็ดันเจอเข้ากับโจรวิ่งราว แต่ดีที่เธอคว้ากระเป๋าเอาไว้แนบอกทำให้ไม่โดนขโมยไป แต่ก็ดันถูกรถมอเตอร์ไซค์ทับเท้าซะได้ทำให้ต้องใส่เฝือกไปอีกหลายวัน ส่วนหนุ่มๆก็แอบพากันมาเตะบอลที่สนามฝึกแถวนั้น แล้วดงรยงก็แบกด็อกซอนมาดูพวกเขาเตะบอลด้วย ในตอนที่พวกเขากำลังเตะบอลกันอย่างสนุกสนานนั้น จู่ๆดงรยงที่ล้มตัวลงนอนที่พื้น ก็มีเลือดออกที่ก้นเต็มไปหมด เพราะว่าริดสีดวงของเขาแตก จนเพื่อนๆต้องรีบหามเขาไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วจู่ๆก็มีรปภมาไล่ด็อกซอนกับแท็กออกไปจากสนามทำให้แท็กต้องรีบอุ้มด็อกซอนที่ขาเจ็บวิ่งหนีออกมาทำเอาด็อกซอนใจสั่นกับความหล่อมาดแมน handsome ของแท็ก เช้าวันต่อมาแท็กกับพ่อพากันมากินข้าวที่บ้านของซอนอู หลังจากนั้นแท็กก็เล่าให้ซอนอูฟังว่ามีครั้งหนึ่งที่เขากลับบ้านมาเร็วกว่าปกติ และบังเอิญเห็นพ่อนั่งกินข้าวเย็นๆกับน้ำอยู่คนเดียว ตอนนั้นพ่อของเขาตกใจและอายมากทำให้แท็กคิดว่าคงจะดีกว่านี้ถ้าพ่อของเขามีใครสักคนคอยอยู่ข้างๆ และฉันก็ดีใจนะที่คนคนนั้นเป็นแม่ของนายทำเอาซอนอูโล่งใจที่แท็กโอเคกับเรื่องนี้ แล้วในคืนนั้นจองบงก็ชวนน้องชายมานั่งดูดาวตกด้วยกัน แล้วในตอนที่ดาวตกนั้น เขาก็รีบขอพรเพื่อให้น้องชายของเขาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำเอาจองฮวานอึ้งไปเลย เพราะว่าตั้งแต่เด็กจองฮวานก็เอาแต่คิดว่าเขาอยากจะโตมาเป็นนั่นเป็นนี่ตามที่พี่ชายของเขาฝันอยากจะเป็น เพื่อทำตามฝันแทนพี่ชายที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แต่ความจริงแล้วพี่ชายของเขาก็อยากจะให้น้องได้ทำในสิ่งที่ตัวเขาเองต้องการจะทำจริง ๆ มากกว่า ส่วนซอนอูก็ต้องช็อกที่จู่ๆก็ถูกบอกเลิก เช้าวันต่อมาจองบงถึงกับช็อกที่รู้ว่าเดทที่เขานัดเจอกับสาวจำเป็นจะต้องล่มไป เพราะว่าด็อกซอนบอกว่าเพื่อนของเธอแอบออกมาจากบ้านไม่ได้เลย เขาก็เลยได้แต่ฝากของขวัญวันเกิดไปให้กับเธอ เย็นวันนั้นด็อกซอนออกมานั่งรอเจอแท็กที่หน้าบ้าน แต่แท็กก็ดูอยากจะหลบหน้าเธอและดูเหนื่อยเอามากๆ แต่ด้วยความคาใจด็อกซอนก็เลยตามมาหาแท็กถึงที่ห้อง แต่แท็กกลับกินยานอนหลับและรีบเข้านอน พร้อมบอกให้ด็อกซอนกลับบ้านไปก่อน แต่พอแท็กลืมตาตื่นขึ้นมา เขากลับเห็นด็อกซอนนอนอยู่ข้างหน้าเขา โดยที่เขาจับมือของเธอเอาไว้แน่น แล้วจู่ๆแท็กก็พุ่งเข้าไปจุ๊บด็อกซอน แล้วด็อกซอนเองก็จุ๊บตอบด้วย เช้าวันต่อมาแท็กตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียขั้นสุด และเขาก็ถามกับด็อกซอนว่าเมื่อคืนเธอกลับบ้านไปกี่โมง ด็อกซอนบอกว่าเธอกลับไปตอนที่เขาบอกว่าจะเข้านอนแล้วทำให้แท็กยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นแค่ฝันเท่านั้น เย็นวันนั้นด็อกซอนที่เครียดและกลัวจะเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ก็ได้มานั่งปรึกษากับพ่อของเธอ เธอกลัวว่าตัวเองจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้สักที่ แต่พ่อของเธอก็บอกว่าให้ลองตั้งใจทำให้เต็มที่ และไม่ว่าลูกอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไร พ่อก็จะสนับสนุนลูกอย่างเต็มที่เหมือนกัน แต่ด็อกซอนกลับบอกว่าเธอยังไม่มีความฝันเลยสักอย่าง แต่พ่อก็ปลอบใจเธอและบอกว่า เธออาจจะแค่ยังหาความฝันของตัวเองไม่เจอก็ได้ ส่วนพ่อฝันก็แค่อยากจะให้ลูกๆ อยู่อย่างมีความสุข และไม่ต้องเจอเรื่องที่ทำให้เจ็บปวด เช้าวันต่อมาด็อกซอนเซ็งที่ถูกแม่ใช้ให้กับข้าวไปให้พี่สาวที่หอ แต่พอด็อกซอนได้เห็นสภาพของห้องที่พี่ใช้นอน เห็นว่าเธอเอาแต่กินมาม่า ด็อกซอนก็ร้องไห้ออกมาและกอดพี่สาวเอาไว้แน่น ส่วนจองบงเขาก็คอยส่งจดหมายให้เพื่อนของด็อกซอนเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็ได้รับจดหมายตอบกลับมา บอกให้เขาเลิกส่งจดหมายมาหาเธอสักที และได้โปรดลืมเธอไป เพราะว่าเธอต้องย้ายไปเรียนที่อเมริกา จองบงเศร้ามากและเก็บข้าวของลงกระเป๋าเพื่อไปอ่านหนังสืออยู่ที่วัดตลอดช่วงปิดเทอมหน้าร้อน แล้วหิมะแรกของปีก็มาเยือน ในขณะที่พ่อของแท็กบอกกับแม่ของซอนอูว่า เพราะว่าช่วงนี้มันหนาว งั้นเรามาอยู่ด้วยกันไหม และก็เป็นช่วงแห่งการสอบเข้ามหาวิทยาลัยสุดโหดของเด็กๆด้วย แล้วปี 1990 ก็มาถึงพร้อมกับที่ชีวิตมัธยมของเด็กๆจบลง จองฮวานไปเรียนต่อด้านการบินที่ต่างจังหวัด ซอนอูได้ทุนเรียนแพทย์แบบเต็มจำนวน จองบงเองก็สอบติดมหาวิทยาลัยหลังจากที่พยายามสอบมาหลายรอบ ส่วนด็อกซอนกับดงรยงก็สอบได้มหาวิทยาลัยในต่างจังหวัด แล้ววันเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาถึงปี 1994 เด็กๆทุกคนที่ตอนนี้ไม่เด็กแล้ว พากันเคลียร์งานของตัวเอง เพื่อที่จะกลับมารวมตัวกันที่หมู่บ้านซังมุนดง เพื่อจะฉลองวันเกิดให้กับแท็กทำให้แต่ละบ้านต่างดีใจกันยกใหญ่ที่ลูกๆได้กลับมาบ้านสักที จองฮวาน ด็อกซอน และคนอื่นๆ กลับมาที่หมู่บ้านซังมุนดง เพื่อที่จะมาฉลองวันเกิดให้กับแท็ก โดยที่ซอนอูและแม่ของเขากำลังเตรียมอาหารหลายอย่างเอาไว้ แต่ดูเหมือนเจ้าของวันเกิดกำลังจะวุ่นวายสุดๆกับการจอดรถอยู่ที่หน้าปากซอย แต่ดีที่ได้ซอนอูมาช่วยไว้ ไม่งั้นแท็กคงได้ถอยเข้าถอยออกยันเช้าแน่ๆ เด็กๆที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว มารวมตัวปาร์ตี้วันเกิดให้กับแท็ก โดยที่พวกเขาให้ของขวัญวันเกิดเป็นเพจเจอร์นั่นเอง ดงเรืองบอกว่าการที่มาห้องนี้ทำให้รู้สึกคิดถึงสมัยเรียน เพราะว่าของทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทำให้รู้สึกได้ถึงบรรยากาศเก่าๆ ส่วนที่บ้านของด็อกซอน แม่ก็ไล่ถามว่าเด็กๆแต่ละคนมีแฟนหรือยัง ดูเหมือนซอนอูจะมีสาวๆอยู่บ้าง แท็กก็คงไม่สนใจสาวเท่าไหร่นัก ส่วนจองวานก็หล่อคงไม่น่าเป็นห่วง จะห่วงก็แค่ลูกสาวของเธอที่ดูจะโสดสนิท ขณะเดียวกันที่ห้องของแท็ก หนุ่มๆก็แซวเรื่องที่ด็อกซอนมีหนุ่มมาส่งถึงหน้าปากซอย แต่เพื่อนๆก็พากันแซวอีกว่าเธอโดนคนเก่าทิ้งแล้วแน่ๆถึงได้มาคบกับคนนี้ ด็อกซอนก็เถียงแบบไม่คิดชีวิตว่าเธอเป็นคนทิ้งเขาเองต่างหาก แล้วก็วนมาเรื่องที่มีดาราหญิงคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์ว่าแท็กเป็นผู้ชายในอุดมคติของเธอทำเอาเพื่อนๆพากันล้อเขายกใหญ่ เช้าวันต่อมา เพราะว่าเด็กๆยุ่งมากจนพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาได้เห็นหน้าลูก เพราะเขาก็เลยได้ใช้เวลามองหน้าลูกตอนที่ลูกนอนหลับอยู่ ส่วนโบลาเองก็เอาแต่นอนหลังจากที่ว่างจากการทำงาน เพราะว่าตอนนี้เธอก็ยุ่งมากเหมือนกันกับการเตรียมตัวเป็นอัยการ จนไม่มีเวลาหาแฟนสักที จนเพื่อนของเธอต้องนัดดูตัวให้กับเธอ เย็นวันนั้นจองฮวานแวะมากงเหล้าที่ร้านอาหารของพี่ชายดงยงที่ดงยงทำงานอยู่ ส่วนซอนอูกับแท็กก็ตามมาทีหลัง และสาวสวยคนเดียวในกลุ่มก็ตามมาติดๆ จนตอนนี้ครบองค์ประชุมแล้ว พวกเขาก็ได้เลิกกงเหล้ากัน ปล่อยให้ด็อกซอนกินโค้กอยู่คนเดียว เพราะว่าเธอต้องเป็นคนขับรถกลับบ้าน เช้าวันต่อมาด็อกซอนโดนผู้ชายเทนัดที่จะไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน เธอเลยแต่งตัวอยู่บ้านสบายๆ ออกไปซื้อของให้กับแม่ แต่ดันบังเอิญมาเจอกับหนุ่มๆซะได้ เธอเลยต้องโกหกไปว่ายังไม่โดนเทและกำลังจะไปคอนเสิร์ตต่างหาก ดงยงก็เลยอาสามาส่งเธอที่ป้ายรถเมล์ ส่วนแท็กก็บังเอิญไปได้ยินเพื่อนของด็อกซอนคุยกับผู้ช่วยของเขาว่า คู่เดทของด็อกซอนดูเหมือนจะมีแฟนอยู่แล้ว และกำลังหลอกด็อกซอนอยู่ ส่วนหนุ่มๆก็นัดกันมาดูหนัง แต่ซอนอูดันเทนัดเพื่อนซะได้ แถมจองฮวานกับดงยง ดันไปบังเอิญเจอผู้ชายที่เดทอยู่กับด็อกซอน มาดูหนังกับสาวแบบสวีทหวานแหวว พอได้เห็นแบบนั้นจองฮวานก็รีบบึ่งรถไปหาด็อกซอนทันที แต่เขาก็ยังช้าไปอยู่ดี เพราะว่าแท็กมาถึงก่อนเขาไปเพียงเสี้ยววิเท่านั้น ดูเหมือนทั้งโชคชะตาและจังหวะเวลาจะไม่เป็นใจกับจองฮวานเลย แต่จองฮวานก็มารู้ทีหลังว่า จริงๆ แล้วโชคชะตาไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญซะทีเดียว เพราะว่าแท็กถึงขั้นถอนตัวจากการแข่งหมากรุก เพื่อที่จะไปหาด็อกซอนได้ทันเวลา ดังนั้นโชคชะตาเป็นผลมาจากการตัดสินใจด้วยความตั้งใจนับครั้งไม่ถ้วนทำให้จองฮวานเข้าใจว่าเขาควรจะกล้าให้ได้มากกว่านี้ และต้องเลิกลังเลสักทีกับเรื่องของความรัก ขณะเดียวกันซอนอูก็ทำตัวไม่ถูกที่เขาต้องมาเจอกับโบราในการนัดดูตัวแทนเพื่อนของเขา โดยที่โบราบอกกับเขาว่าที่เธอยอมมาดูตัวก็เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนในคณะเดียวกันกับเขา และเธอหวังว่าเขาอาจจะบังเอิญได้ยินเรื่องของเธอบ้างก็ได้ และถ้าซอนอูยังคิดถึงกันอยู่ มันก็อาจจะเป็นโอกาสให้พวกเขาได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แถมโบรายังบอกว่าเธอยังคิดถึงซอนอูอยู่ตลอด เช้าวันต่อมาที่บ้านของด็อกซอนก็ดูจะครื้นเครงไปด้วยเสียงทะเลาะกันของสองสาว ส่วนบ้านซอนอูก็มีคนมานั่งกินข้าวด้วยกันเยอะขึ้นทำให้ดูอบอุ่นมากขึ้น แถมยังคลอไปด้วยเสียงบ่นพี่ๆของน้องเล็กจินจูด้วย แล้วคืนนั้นจองฮวานก็ชวนด็อกซอนนั่งรถไปหาเพื่อนๆด้วยกัน ที่ร้านอาหารด็อกซอน จองฮวาน ซอนอู และดงยงพากันมาดื่มและคุยเล่นด้วยกัน ส่วนแท็กจะตามมาทีหลังเพราะว่าเขาติดแข่ง แล้วดงยงก็ถามหาแหวนที่ระลึกตอนเรียนนักบินจบ ที่เขาขอกับจองฮวานเอาไว้ แต่จู่ๆจองฮวานก็เอาแหวนวางไว้บนโต๊ะที่ด้านหน้าของด็อกซอน และพูดออกมาว่า เขาตั้งใจจะเอามันให้กับเธอตอนวันเรียนจบ แต่จะเอาให้กับเธอตอนนี้นะ ฉันชอบเธอทำเอาทั้งโต๊ะอึ้งกันไปหมดเลย แถมจองฮวานยังสารภาพอีกหลายอย่างที่เขาทำเพื่อด็อกซอน ทั้งรอไปโรงเรียนพร้อมกับเธอ เป็นห่วงเธอตอนที่กลับบ้านดึกๆ และตอนที่ได้ไปคอนเสิร์ตด้วยกัน หรือตอนที่ได้เสื้อมาเป็นของขวัญในวันเกิด เขารู้สึกดีใจมากจนแทบเป็นบ้า ฉันอยากบอกความรู้สึกนี้มานานมากแล้วว่าฉันรักเธอ แต่หลังจากพูดจบ จองฮวานก็ดันทำเป็นเหมือนกับว่าเขาแค่พูดมันไปเล่นๆ เพราะว่าดงรยงแซวว่าอยากที่จะเห็นเขาสารภาพรักกับใครสักคน แต่จริงๆ แล้วทุกอย่างที่เขาพูดออกมานั้น มันคือความจริงในใจของเขาทั้งหมด